ผมว่าอย่าไปกลัวเรื่องว่ามีคู่แค้น เพราะปกติ พวกยาเสพติดมันจะตามล้างแค้นกัน
การอื่นที่จะมาเสริมเพื่อที่จะตัดวงจรตรงนี้ไหมครับ
สิ่งที่ผมทำนะผมเล่าให้ฟังนิดนึง สิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่อง เราจะมีตัวอิหม่ามมีตัวคนอื่นแล้วองค์กรภายในเนี่ยได้ปรึกษาหารือและเราสนับสนุนในหนทางปฏิบัติที่เขาทำนั้น เครือจะเกิดประโยชน์ยั่งยืนมากที่สุดโดยไม่ทำ ไม่อะไรไม่ทำลาย ไม่ทำ บางทีในชุมชนเนี่ยหาทางมันจะมีวิธีการที่ผมทำอยู่ก็คือทำให้ชุมชนอยู่ร่วมกันได้ระหว่างผู้ค้าผู้เสพแล้วก็ชุมชน ให้อภัยซึ่งกันและกันแล้วก็นำกลับมา
ในช่วงหนึ่งมันมีมาตรการในการจับกุมและนำไปสู่การยึดทรัพย์ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะตัดวงจรตรงนั้นได้
คือผมว่าคนเราอย่าทำให้แค้นอย่าทำให้อาฆาต แต่สิ่งพวกนี้ทรัพย์ที่ได้มาเนี่ยเราควรจะยื่นเข้าหลวงไป แต่อย่าไปฆ่าคนไม่กลับมาอีกเราต้องช่วยกันคิดชุมชนเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องช่วยกัน
จะมีการสนธิกำลังระหว่างหลาย ๆ ฝ่าย โดยเฉพาะกับตำรวจเหมือนกับที่
เราพร้อมให้การสนับสนุน เจ้าภาพหลักในการดำเนินการไม่อย่าเป็นรั้วชายแดน ก็ดำเนินการกันไป นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวมันจะดีขึ้น
ธวัชชัย
วัชชัยมา ขอบคุณครับ
ครับ
มาลองนะลองปล่อยเขาบอกตรงนี้ เอาเครือข่ายกลับมาให้หมดให้เขามอบตัวก่อนก็ได้พวกค้าพวกที่สั่ง